สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ Presented by Modify Watch Company Limited Rolex จี เอ็ม ที Master ทู จี เอ็ม ที Master Time Zone to Time Zone ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ต้นกำเนิดนาฬิกา Rolex จี เอ็ม ที Master Rolex ได้ให้กำเนิดนาฬิกาในระบบ จี เอ็ม ที เป็นเรือนแรกของโลกนะครับ ในสมัยนั้นเทคโนโลยีพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับ ผู้คนสามารถเดินทางข้ามทวีปโดยเครื่องบินได้ จึงมีการเริ่มมองหานาฬิกาที่สามารถบอกเวลาได้ สอง Time Zone นะครับ ได้พร้อมกัน และในที่สุด Rolex ก็ได้คิดค้นและผลิตนาฬิกาในรุ่น จี เอ็ม ที Master ออกมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้นะฮะ โดยแรกเริ่มที่เริ่มถูกพัฒนาให้เป็นนาฬิกาสำหรับนักบินมืออาชีพ แต่ไม่นานก็เป็นที่นิยมสำหรับบุคคลทั่วไปที่ชอบเดินทางนะครับ และที่สำคัญคือเป็นหนึ่งรุ่นที่มีชื่อเสียงของ Rolex อีกทั้งยังเป็นที่ต้องการของผู้คนเป็นอย่างมาก ทำให้ Rolex พัฒนาและผลิตรุ่นนี้ออกมาเรื่อยๆ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ นาฬิกา Rolex จี เอ็ม ที Master Reference หกห้าสี่สอง นะครับ นาฬิกาเรือนแรกของคอลเลกชันนี้นะฮะ ได้กลายเป็นนาฬิกาสำหรับนักบินอย่างเป็นทางการของสายการบิน American World Airways นะฮะ หรือที่เรียกกันว่า Pan Am ซึ่งเป็นสายการบินที่บินระหว่างประเทศที่มีชื่อเสียงของอเมริกาในขณะนั้นนะครับ จี เอ็ม ที Master เรือนนี้นะครับ สามารถบอกเวลาได้ สอง Time Zone ได้พร้อมกัน ตัวเรือนและสายนาฬิกาผลิตจาก Stainless Steel ขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร กรอบหน้าปัดเป็น Bakelite มีตัวเลขแสดงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไว้อย่างชัดเจนเพิ่มความพิเศษโดยใช้สีแดงบอกเวลากลางวัน และสีน้ำเงินบอกเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของนาฬิกาเรือนนี้จึงถูกเรียกว่า Pepsi นอกจากนี้ยังมีเลนส์ไซคลอปนะครับ ช่วยขยายหน้าต่างวันที่ให้ใหญ่ขึ้น และมีเข็มกลางสีแดงเพิ่มเข้ามา ซึ่งเข็มนี้จะเคลื่อนวนครบหนึ่งรอบในทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยอ่านเวลาได้จากหลักสเกล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ใช้กลไกอัตโนมัติ Caliber หนึ่งศูนย์สามหก นะครับ สามารถกันน้ำลึกได้ ห้าสิบ เมตร และสิ่งหนึ่งที่น่าจดจำของนาฬิกาเรือนนี้คือถูกสวมใส่โดย Honor Blackman ในภาพยนตร์ Goldfinger ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ Rolex ได้ให้กำเนิด นาฬิกา จี เอ็ม ที ในรุ่น จี เอ็ม ที Master ทู นะครับ กับ Reference หนึ่งหกเจ็ดห้าศูนย์ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้จะมีระบบ Quick Set นะฮะ รุ่นเดิมนั้นจะมีเข็มแสดงเวลาปัจจุบันเข็มนาทีและเข็มบอกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะมีการ synchronize กัน คือถ้าหมุนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีจะหมุนตามไปด้วยนะครับ แต่ในรุ่นนี้มีการพัฒนากลไกที่ช่วยให้เข็มชั่วโมงสามารถปรับตั้งได้อย่างอิสระนะครับ ทำให้สามารถแยกปรับเวลาและวันที่ได้อย่างรวดเร็ว หรือที่เรียกกันว่า Quick Set เพิ่มความสะดวกให้กับผู้สวมใส่อย่างมากขึ้นนะครับ ตัวเรือนเพิ่มขนาดขึ้นเป็น สี่สิบ มิลลิเมตร หน้าปัดเป็นแบบ Spider เปลี่ยนจากดำด้านเป็นดำเงานะครับ และในปี สองพันเจ็ด นี้เองนะครับ Rolex ก็ได้เปิดตัวนาฬิกา Rolex ที่เป็นรุ่นแรกที่ใช้ Bezel Insert เป็นแบบเซรามิกเรือนแรกนะครับ ในรหัส Reference หนึ่งหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งศูนย์ แอล เอ็น นะครับที่มีฉายาว่า Green Hand นะครับซึ่งเรือนนี้มีความพิเศษตรงที่ใช้เซรามิกในการทำ Bezel Insert นะครับแต่ว่าในสมัยนั้นยังไม่สามารถทำสองสีได้หรือว่า Two Tone ได้นะครับก็จะเป็นสีเดียวคือสีดำแต่ว่ารุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามีเข็มบอกเวลา จี เอ็ม ที เป็นสีเขียวจึงได้ฉายาว่า Green Hand ในเวลาต่อมานะครับปี สองพันสิบสาม ก็ได้สร้างขอบเซรามิกโทนสีน้ำเงินและสีดำขึ้นมาเป็นเรือนแรกในรุ่น จี เอ็ม ที Master ทู ที่มีชื่อเล่นว่า Batman นะครับหรือ จี เอ็ม ที Master ทู ในรหัส Reference หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ บี แอล เอ็น อาร์ นะครับที่ย่อมาจาก Blue Noir ซึ่งได้เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม ตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมกับหน้าปัด Maxi สีดำ กรอบหน้าปัดทำจากเซราโครม สีน้ำเงินและสีดำ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือสีกรอบตัวเรือนใช้กระบวนการผสมสีที่ Rolex จดสิทธิบัตรแล้ว และตัวเรือนเลขและเครื่องหมายอื่นๆ ถูกสลักลงในเซรามิกเคลือบด้วยทองคำหรือแพลทินัมผ่านกระบวนการเคลือบ พี วี ดี ขัดเพชรในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อช่วยกำจัดเศษทองคำหรือแพลทินัมออกจากพื้นผิวส่วนที่เหลือของกรอบหน้าปัดเพื่อคงความงดงามยาวนานมาพร้อมกับเม็ดมะยมแบบ Triple Lock ทำงานด้วยกลไกอัตโนมัติ Caliber สามหนึ่งแปดหก สำรองพลังงานได้ ห้าสิบ ชั่วโมง และในปี สองพันสิบสี่ นี้เองนะครับก็ได้เปิดตัว จี เอ็ม ที Master ทู ในรหัส Reference หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งเก้า บี แอล อาร์ โอ นะครับกลับมาอีกครั้งใน New Pepsi นะครับที่ได้ถูกเปิดตัวในงาน Basel World ปี สองพันสิบสี่ ในกรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรทำจากเซราโครมที่ได้รับการจดสิทธิบัตรเป็นของ Rolex ขอบหน้าปัดเป็นสีน้ำเงินและสีแดง ซึ่งเป็นสีของกรอบ จี เอ็ม ที รุ่นดั้งเดิมที่ได้รับความนิยมอย่างมาก Rolex เลือกที่จะปล่อย Pepsi รุ่นใหม่ที่ทำจาก White Gold ออกมาพร้อมกับสายข้อมือ Oyster Bracelet มาพร้อมกับเม็ดมะยมแบบ Triple Lock เพื่อป้องกันน้ำได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการส่องสว่างของ Luminous รอบๆ หน้าปัดทำให้นาฬิการุ่นนี้มีความโดดเด่นมากขึ้น และยังใช้กลไกอัตโนมัติ Caliber สามหนึ่งแปดหก แม้ว่าจะชดเชยต้นทุนที่สูงขึ้นของขอบรุ่นนี้นะครับ ในตอนแรกจึงให้มีการเลือกเฉพาะในรุ่น จี เอ็ม ที Master ทู ที่ตัวเรือนเป็นทองคำขาวเท่านั้นนะครับ และต่อมานะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะครับ Rolex ก็ได้เปิดตัวนาฬิการุ่นพิเศษที่มีฉายาว่า Sprite ในรหัสรุ่น หนึ่งสองหกเจ็ดสองศูนย์ วี ที เอ็น อาร์ และสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้คือมีเม็ดมะยมทางด้านฝั่งซ้ายของตัวเรือนนาฬิกา ซึ่งรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ มีเพียงแค่รุ่น Sprite เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ และมาปิดท้ายกันด้วย Rolex จี เอ็ม ที Master ทู รหัส Reference หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งห้า ซี เอช เอ็น อาร์ ที่ได้รับฉายาว่า Root Beer หรือ Everose ตัวเรือนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร โดดเด่นด้วยสี two-tone ขอบทำจาก Everose Gold ส่วนตัวเรือนทำจากทองคำ สิบแปด เค Pink Gold กรอบหน้าปัดหมุนได้ สอง ทิศทางเป็น Cerachrom สีน้ำตาลและสีดำที่ Rolex พัฒนาขึ้นมาใหม่ โดยสีน้ำตาลแสดงถึงเวลากลางวัน และสีดำแสดงถึงเวลากลางคืน มาพร้อมกับการแสดงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้กลไกอัตโนมัติ Caliber สามสองแปดห้า รุ่นล่าสุด สามารถกันน้ำลึกได้ หนึ่งร้อย เมตร สำรองพลังงานได้ถึง เจ็ดสิบ ชั่วโมง และสิ่งสำคัญที่สุดคือได้รับการรับรองคุณภาพจาก ซี โอ เอส ซี ก็ในโมเดลนี้นะครับ ได้มีลูกค้าส่งนาฬิกา Rolex GMT Master ทู นะครับ ในรหัส Reference หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ ขับเคลื่อนด้วยกลไก Caliber สามหนึ่งแปดห้า นะครับ ส่งมา service กับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ สำหรับนาฬิกา Rolex GMT Master ทู เรือนนี้นะครับ อาการเบื้องต้นมีอาการลานขาดนะครับ ทราบได้อย่างไรว่าลานนาฬิกาขาดคือว่าเอานาฬิกามา test กับเครื่องทดสอบเดินของนาฬิกาเครื่องโคโนมิเตอร์นะครับ ก็จะเห็นค่าของนาฬิกาที่ลดลงอย่างชัดเจนเนื่องจากมีอาการขาดที่หัวลานนะครับทำให้นาฬิกาไม่สามารถส่งพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ทาง Modify Watch Company Limited ได้ทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนลานใหม่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นได้ทำการ service ล้างเครื่อง ปรับเทียบเวลา และขัดตัวเรือนและสายนะครับ รวมถึงเปลี่ยนซีลยางกันน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกันน้ำกับนาฬิกานะครับ และเนื่องจากนาฬิกานะครับมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะครับใน Rolex GMT Master ทู นะครับ เพราะฉะนั้นการขัดตัวเรือนและสายนะครับ ต้องประณีตและระวังอย่างพิเศษนะครับ โดยเฉพาะในจุดที่เป็น Bezel Insert นะครับ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับสนใจงาน service จาก Modify Watch สามารถส่งงานมาทำได้ที่เพจ Modify Watch Company Limited หรือ Facebook Fanpage นะครับ และอีกช่องทางนะครับก็คือเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โมดิฟาย ขีด วอช ดอท คอม นะครับ หรือสามารถเดินทางมาที่ร้านได้ด้วยตัวเองนะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันนะครับ พร้อมเล่าประวัติศาสตร์นาฬิกาที่ service ให้ทุกท่านฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ